ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับมีอยู่กับ Inshiro Gamer หรือ ไอ เอส อาร์ Game ไอ เอส อาร์ Gaming นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะสำหรับใครที่กำลังหาซื้อจอย อ่าจะเป็นจอยสำหรับเล่นเกมที่สำหรับคนที่หาจอย มาใช้คู่กับ พี ซี ตัวเก่งของคุณนะครับ วันนี้ผมมี จอย Logitech เอฟ สามหนึ่งศูนย์ มานำเสนอรีวิวให้ฟังกันนะครับ โอเค ตัวจอยจะทรงจะเหมือน จอย พี ซี ทั่วไปเนาะ ถ้าเกิดใครที่ เคยใช้ เคยใช้อยู่ก็ จอย พี ซี ที่มันไม่ใช่ของ Xbox อะ เออ พวก ของ Oker อะไรเงี้ย นัมโว อ่า จอยลักษณะจะอย่างนี้ แต่ของ Logitech จะพิเศษอย่างหนึ่งครับ คือ ของเขาจะใช้ Driver Xbox สามหกศูนย์ เลยนะครับ คือเนี่ย จอยเป็น ปุ่ม Xbox ใช่ไหม เสียบปุ๊บ เกมไหนรองรับ Xbox เนี่ยก็ เกมไหนที่มันเขียนว่า Controller Support เนี่ย เสียบปุ๊บเราก็เล่นได้เลยนะครับ นี่คือข้อดีของการใช้จอยที่ Driver เป็น Xbox นะ ไม่ต้องหาเวลา ไม่ต้องเสียเวลามานั่งหาโปรแกรมแปลงนะฮะ แล้วบางที โปรแกรมแปลงมันรวน มัน error หรือว่ามัน หรือว่าตัวจอยเรา มีปัญหาเนี่ย มันจะทำให้เราแย่นะฮะ โอเค ก็ปุ่มอันนี้ก็เป็น Xbox เนาะ ส่วนใหญ่จะเป็น Xbox นะ ปุ่มที่เพิ่ม พูดถึง D-pad ก่อนละกัน D-pad บนจอย Xbox หรือ PlayStation เนี่ย จะมีสี่ทิศทางใช่ไหม ขึ้นลงซ้ายขวา ของ Logitech จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกสี่นะ นอกจาก นอกจากขึ้นลงซ้ายขวาแล้ว จะมีซ้าย ซ้ายบน ซ้ายล่าง ขวาบน ขวาล่าง ผมจำไม่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า Xbox มีแปด แปดทิศทางเหมือนกันหรือเปล่า โอเค ปุ่มโหมดตรงนี้ ปุ่มโหมดตรงนี้คืออะไร ปุ่มโหมดตรงนี้คือการที่ เราเปลี่ยนใช้ อนาล็อกซ้ายเนี่ย ในการควบคุมใช้ D-pad ในการเดินหรือควบคุมตัวละครเราแทนนะครับ โอเค ตรงนี้ผ่านไป ส่วนโลโก้ Logitech กดเล่นไปนะครับ มันไม่มีอะไรให้กดเล่นเฉยๆ <laughs> โอเค ด้านหน้า ด้านหน้าจะมี แอล บี กับ อาร์ บี แล้วก็ แอล ที อาร์ ที ตาม มาตรฐานจอย Xbox เนาะ อ่า โอเค ผ่านไป มาดูด้านล่างครับ ด้านล่าง ด้านล่างจะมีตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดซื้อมาเราจะมันจะมี X กับ D นะฮะ Dex คือ X <laughs> Dex อีกแล้ว X X คือ X input ก็คือสลับให้จอยเนี่ยใช้ driver ของ Xbox สามหกศูนย์ เนาะ พอถ้าสลับไป D ก็จะใช้ Direct Input ก็คือเป็น driver ของจอย จอยพวก อ่า Oker อะไรเงี้ย ก็คือจอยตัวนี้เป็น driver two in one นะ แต่ว่าไม่จำเป็นอะ Direct Input มันไม่จำเป็นอะ ใช่ไหมเนี่ย Direct Input จะ เอ่อ Direct Input สามารถใช้ได้กับโปรแกรมที่มันให้มานะ แต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นใช่ไหม Direct Input ใช้กับ เอ่อ ใช้กับโปรแกรมแล้วก็ใช้กับเกมที่มันไม่รองรับนะ แต่ว่าเปิด X Input ไว้ตลอดนั่นแหละครับ ดีแล้วไม่ต้องสลับ เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนไปใช้ เราสามารถใช้ เอ่อ โปรแกรมพวก Profiler อย่างอื่นได้นะ อย่างพวกของ Pinnacle แล้วเราก็สามารถหาโหลด โปรไฟล์ที่มีคนเขาทำสำหรับเกมที่มันไม่รองรับจอยในการเล่นให้ใช้ปุ่มบนจอยได้แล้วนะครับ ก็โอเค ถือว่ายอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมเนาะ โอเค ตัว ตัวจอยก็จะเป็นจอย ยู เอส บี นะครับ เพราะว่าคือมัน support แค่ของ พี ซี อ่ะ เออ มันก็จะเป็นหัว ยู เอส บี อย่างเงี้ย นี่นะ จะเป็นหัว ยู เอส บี แต่เดี๋ยวผมจะพูดถึงปุ่มโหมดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องทำการเสียบจอยสักครู่โอเคนะครับ ตอนนี้เสียบจอยแล้วเรียบร้อย แล้วก็เนี่ยถ้าเกิดว่าสังเกตนะฮะ ผมกดปุ่มโหมดไฟมันจะติดใช่ไหม ถ้าเกิดไฟติดเนี่ย ถ้าเกิดไฟติดก็คือเราจะใช้ D-pad ในการควบคุมตัวละคร แต่ถ้าไฟไม่ติดก็คือมันไม่ได้ติดอยู่แล้วนะ คือมันปิดไว้อยู่แล้ว เราก็ใช้อนาล็อกตามปกติ โอเค เกี่ยวกับตัวจอยผ่านไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองเทสกันตอนเล่นเกมดูนะครับ แล้วเจอกันครับ
โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในหน้าจอเดสก์ท็อปของผมแล้วนะ ก็จะทำการเสียบจอยนะ เพื่อให้ดูว่า driver คือของผมเนี่ยมันเป็น driver อยู่แล้วฮะ คือมันลงไว้อยู่แล้วนะก็ เราจะมาดูกัน ไปที่ device manager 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 พูดผิด property device อ่า เดี๋ยวก่อนนะ นี่ controller มีไหม ไม่มี อืม อ่า นี่นะฮะ Microsoft Common Controller for Windows Class มันจะเป็น Xbox สามหกศูนย์ Controller for Windows ถูกไหม อ่า นั่นแหละครับ นี่คือ driver นะ แต่ตัวจอยไม่ใช่ของ สามหก ไม่ใช่ของ Xbox โอเค ขั้นตอนต่อไปคือการที่เราจะทำการทดสอบเกม เอาละผมจะทดสอบเกมโดย ทดสอบเกมอะไรดีนะ ลำบากนะเนี่ย <laughs> โอเค ก็เอาเป็น Ace Combat ละกัน เนาะ อืม จอเล็กไปแฮะ โอเค ผมจะมีสองกล้องนะฮะ กล้องหนึ่งเป็น ถ่ายเอ่อ อันนึงจะเป็นถ่ายหน้าจอคอมนะ ตอนนี้ผมกำลังอัดเกมอยู่ใช่ไหม อีกอัน จะถ่ายจอยไว้นะ โอเค แคมเปญเป็น เอ๊ะ free mission ดีกว่า Pilot Nightmare ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม ผม test Windows Mode ไปให้ดูเลยแล้วกัน อืมหลบได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็โอเค ถือว่าเทสไปให้ดูแล้วนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็ไปหาซื้อได้นะ ตามร้าน เจ ไอ บี หรือเว็บไซต์จำหน่ายอุปกรณ์ Gaming Gear นะฮะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ